สวัสดีครับเฮ้ยเจออีกแล้ว ครับผมอย่าประมาทนะยุ่งประมาทนะ ขอบคุณนะครับ ฮะเรียนหนังสือได้ยัง โอเค ดีครับน่ารักดีนะ เอาบอกก็นี่ไลฟ์สไตล์เราไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ใครชอบก็ดูใครอยากเห็นข้อมูลก็ดูนะครับ ก็ดีครับผมว่าเหตุการณ์น้ำท่วมนี้ก็ทำให้เห็นธาตุแท้ของหลายๆอย่างนะ ใครเป็นยังไงใครหวังดี ใครนิสัยเป็นยังไงก็พอเห็นออกมานะครับจากการ <laughs> ช่วงที่ผ่านมาดีฮะ ทำให้เรารู้เลยว่าใครเป็นใครยังไงครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องประชาชนที่ลำบากอยู่นะครับ คือพอน้ำท่วมทีก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเยอะฮะ คนที่ทั้งชีวิตไม่เคยไป ทำเรื่องน้ำก็ออกมาวิจารณ์กันเยอะก็ไม่เป็นไรครับเราก็ฟังหมดนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแยกแยะว่าอันไหนมันเป็นเรื่องที่ ไร้สาระอันไหนเรื่องจริงเรื่องจริงเราก็มาปรับปรุง เรื่องที่มันไร้สาระมันพูดไปเรื่อยก็ ต้องทิ้งไปบ้างนะครับ ก็เพราะว่าไม่งั้นเกิดทีมทำงานก็หมดกำลังใจกันหมดนะ เราก็เป็นหนึ่งในทีมงานด้วยกันลงพื้นที่ไม่มีผู้ว่าไม่มีรองผู้ว่าทุกคนก็เท่าเทียมกันนะ ช่วยได้ก็ช่วย แล้วเราก็ฟังเยอะนะเพราะว่าเขาเก่งกว่าเราอะทีมงานลูกน้องเขาเก่งกว่าเราเยอะ จะตั้งปั๊มตรงไหนหน้าที่เราคือถามเขาว่าขาดอะไร จะต้องการอะไรเพิ่ม ในหน้าที่เราไม่ใช่บอกเขาทำอะไรเพราะว่าเขารู้ดีกว่าเรานะในพื้นที่อ่ะ ดังนั้นจริงแล้วอย่างที่มีคนบอกว่าโอ๊ยทำงานข้ามหัวอะไรไม่มีนะ ทุกคนทำงานเป็นทีมเดียวกันรู้ว่าใครรู้ตรงไหน ใครเก่งตรงไหนก็นำตรงนั้น นะคนเก่งเรื่องพื้นที่เขาก็นำคนเก่งเรื่องยุทธเทคนิคเขาก็ทำ นะอย่างเราเป็นผู้สนับสนุนเราก็สนับสนุนเขามาฟังให้เยอะ ไม่ต้องพูดมากอ่ะพูดมากก็พูดตอนไลฟ์อย่างเดียว ตอนแก้ปัญหาก็ให้ทีมงานก็ทำกัน โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆไปโรงเรียนยัง ฮะ
ลูกรอเซลฟี่อาจารย์
เอามาเลยมาเลยเอาถือหน่อยมาแหม มีแฟนคลับรอเซลฟี่เอาลงหน่อย เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยว
เอาเปิดเนี่ย
พี่ตาหนูค่ะ
เรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนอยู่ไทยคริสเตียนค่ะ
เปิดโรงเรียน
ไฟนั้นก็หนักเหมือนกันค่ะอาจารย์
เปิดไหม
โรงเรียนปิดแล้วค่ะ
เอาลูกก่อน
มามาค่ะนี่กำลังดูไลฟ์
เอาใครจะเซลฟี่ ดูไลฟ์อยู่เลยเหรอ
ใช่
กดไลค์หน่อย